สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดสามสี่ จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดหนึ่งศูนย์ จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ยังคงหนาแน่นอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งผันผวนที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะว่าในตอนช่วงเปิดตลาดมาตอนช่วงแรกเนี่ยดัชนีก็ขึ้นไปบวกได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ บวกไปเนี่ยกว่า สิบห้า จุดด้วยกัน ก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็มีการ ติดลบลงไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็พลิกขึ้นมาเป็นบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ปิดตลาดไป บวกไป สี่ จุดอย่างที่ได้เรียนกันในตอนต้นนั่นเองนะครับ โดยทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นการกระจายตัวกันนะครับ มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบสลับกัน ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงนะครับว่าตลาดเองก็สะท้อนปัจจัยบวกเรื่องของพัฒนาการเชิงเชิงบวกนะครับของวัคซีนเนี่ยไปมากแล้วนั่นเอง ขณะที่การแพร่ระบาดนะครับก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐเองก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ กว่าหนึ่งล้านรายด้วยกันนะครับภายในระยะ สิบ วันที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดนะครับเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเฉลี่ยก็ตกวันละ หนึ่งแสน รายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศนะครับ วันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สาม รายด้วยกัน ก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ โดยในวันนี้หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกก็ประกอบไปด้วย KBank เอ โอ ที ปตท เอส ที จี ที แล้วก็ CPALL ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ GULF เอส ซี บี จี พี เอส ซี ซี พี เอ็น แล้วก็ เอ็ม ที ซี ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็มีทางด้านของ ซี พี เอฟ เค ที บี ซี อาร์ ซี เอส ซี ซี แล้วก็ ดี ไอ เอฟ นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย กลุ่มเครื่องจักรนะครับก็นำโดยทางด้านของหุ้น Stark นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ผู้บริหารเองก็คาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสที่สามนี้นะครับจะเติบโตได้ Q on Q ก็มาจากการควบรวมธุรกิจสายไฟฟ้านะครับที่อยู่ในเวียดนามนั่นเอง ซึ่งก็ รับรู้รายได้นะครับมาตั้งแต่ตอนช่วงของเดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแจก warrant ด้วยนะครับเป็นการแจกฟรีนะฮะที่ให้กับทางด้านของผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยสามหุ้นเดิมต่อหนึ่ง warrant นะครับแล้วก็อายุ สี่ ปีด้วยกัน ราคาแปลงสิทธิ์นะครับก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ ห้า บาทนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็มีการ เรียกว่าแจก warrant มาฟรีแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นนั้นก็ยัง เรียกได้ว่าถูกเก็งกำไรกันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับขึ้นมาได้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มเกษตรนะครับก็นำโดยทางด้านของ เนอร์นะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เอส ที เอ บวกขึ้นมา หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ทีรับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากเมื่อวานนี้นะครับหุ้น เหล่านี้เนี่ยก็ถูกขายกันไปค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ วี พี โอ นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ได้อานิสงส์มาจากเรื่องของราคาปาล์มนะครับที่พุ่งแตะกิโลกรัมละเจ็ดบาทแล้วนะครับจากเดิมก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่กิโลกรัมละเพียงแค่สี่บาทเท่านั้นเองนะครับก็มีทางด้านของตัวอุปสงค์เพิ่มเติมกันขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็สต็อกปาล์มเนี่ยก็ค่อยๆลดลงมานั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นำโดยทางด้านของ เค ซี อี บวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เอส วี ไอ เพิ่มขึ้น สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ฮาน่า บวกขึ้นมา สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Delta บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับราคาหุ้นฟื้นตัวเพราะว่าเมื่อวานนี้ถูกถล่มขายมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับก็เป็นทางด้านของ เอส ที จี ที นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อวานถูกขายลงไปหนักมากนะครับราคาเมื่อวานนี้ลงไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ก็ ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้พอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวผลประกอบการนะฮะของไตรมาสที่สามของ เอส ที จี เอส ที จี ที นั้นก็คาดว่าจะจะเติบโตได้แรงมากนะครับก็คือจะโตถึง สามสิบ เท่านะครับ year on year แล้วก็โตอีก สอง เท่า Q on Q นะครับแล้วก็เรื่องของตัว order ถุงมือยางเองก็ยังมียาวล่วงหน้าไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีการ cancel order ออกมาแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผลการดำเนินงานแล้วก็ตัวปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่นะครับราคาหุ้นนั้นก็ถือว่าลงแรงกันเกินไปนั่นเอง อีกกลุ่มนึงนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของ เจ เอ็ม ที เป็นทางด้านของกลุ่มธุรกิจการเงินนะครับก็นำโดยทางด้านของตัว เจ เอ็ม ที บวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เพิ่งประกาศงบกันออกมานะครับงบไตรมาสสาม โตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็หนุนจากทางด้านของธุรกิจ รับจ้างติดตามหนี้นะครับแล้วก็ธุรกิจซื้อหนี้ก็มีการเติบโตกันขึ้นมา ก็เลยหนุนให้ทางด้านของสวัสด์นะครับก็บวกขึ้นมาอีก สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เก็งงบไตรมาสสามนะครับว่าจะโตได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ เอ็ม ที ซี วันนี้ก็บวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดงบไตรมาสสามนั้นจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มประกันนะครับก็เป็นทางด้านของ ที คิว เอ็ม นะฮะบวกขึ้นมาได้ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เก็งงบไตรมาสสามนะครับโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของกลุ่มประกัน กลุ่มอสังหานะครับก็มีทางด้านของออรินะครับวันนี้บวกขึ้นมา หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผู้บริหารมีการเปิดเผยนะครับว่ายอดขาย สิบ เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับทำได้แล้ว สองจุดสอง หมื่นล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทะลุเป้านะของทั้งปีนะครับที่ปีนี้วางเอาไว้ สองจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาทนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่ปีนี้เนี่ยอาจจะทำยอดขาย all time high ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเคยทำไว้ได้ สองจุดหก หมื่นล้านบาทนะครับนะฮะก็ เลยทำให้ราคาหุ้นออริวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงนะครับก็มีทางด้านของกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับก็ นำโดยทางด้านของ เอส ซี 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 นะครับหรือว่าปูนกลางนะฮะวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็รายงานงบ ไตรมาสสามออกมานะครับก็ถือว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ก็คาดว่าจะโตได้ year on year ด้วยนะครับแต่ว่าก็ ราคาหุ้นก็ถูก sell on fact กันออกมา อีกกลุ่มหนึ่งที่ ปรับลดลงนะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนั่นเองนะครับก็ นำโดยทางด้านของตัว ซี พี เอฟ นะครับติดลบไป สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ มีประเด็นข่าวนะครับว่าทางด้านของราคาเนื้อหมูในจีนนะครับก็ลดลงนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในรอบกว่าหนึ่งปี อันนี้เนี่ยก็มาจากอุปทานหมูนะครับที่เพิ่มกันขึ้นมาในท้องถิ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ น่าจะส่งผลกระทบนะฮะต่อเรื่องของการนำเข้าเนื้อหมูในปีหน้าด้วยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าราคาเนื้อหมูนะครับในจีนก็อาจจะลดลงต่อในไตรมาสปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นเป็น sentiment นะครับเชิงลบต่อทางด้านของราคาหุ้น ซี พี เอฟ นะครับ ส่วน ที ยู นะฮะ ที ยู วันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับลงมาก็คือทางด้านของกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมนะครับก็เป็นทางด้านของเอราวัณติดลบไป สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เซ็นเทลนะครับติดลบไป สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ take profit กันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ทั้งสองหุ้นนี้นะครับก็ปรับขึ้นไปได้แรงมากเลยทีเดียวนะครับก็ได้ประเด็นเรื่องของตัววัคซีนนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลย มีการทยอยขายทำกำไรกันออกมาบ้างเหมือนกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ